ต้นปูนี่มันจะร่วงหมดอะเนาะ
แม่น แม่น
แปลกดีเนาะ บ่หันก๋วยเตี๋ยวเป๋นช่อเป๋นฟองนี่ ต้องเจียมหันอะ
หันเนาะ แต่ผมก็ก่ำลังเกิดใหญ่มาก่ำหันเนี่ย
เนาะ นั่งตวยกั๋นเลย นั่งตวยกั๋นเลย ครับ
สองข้อนิ้ว
อันนี้เป๋นพันธุ์หยังครับ ตี้มากิ๋นน้องแอนมาปลูกว่าจะได
ก็จื้อมาจ๋ำบ่ได้ครับ แล้วก็มาขว้างมันออกคนเดียวมันครับ กู้เตื้อนี่มันจะ ตี้ผมหันนะ มันหมอกนิ้วจี้เดียว
ครับ คือป้าเนาะ โอ้
เดี๋ยวบึดแม่คืนนี่ผมจะเอาแป้งเข้าคุละ
เข้าลูบเนาะ
เลขออกหู
ดอกออกสุดต้น ดอกมีสองแหม
นี่หันได้แล้วก็เหรอ
ก็ออกได้สัก
ต้นปูนะครับ
ครับ
ต้นปูนี่จะบ่มีลูกนะ
เพราะว่าตี้ศาลานี่ส่งผมไม่เนาะ แล้วมันออกหน่วย หน่วยน้อยๆ เขาก็นึกว่า เอ๊ะ มันใน
จริงๆ ต้นปูนี่มันจะร่วงหมดอะเนาะ
แม่น แม่น กู้เตื้อผมหันมันก็หมอกนิ้วจี้เนาะ แต่หนนี้มัน
ไปกันครับ
นั่นน่ะ
มีสองแน่นอนครับ ขอเลขนี่ เป๋นเม็ดอะ ก็นั้นนี่
มันจะตัวนี้ครับ มันใหญ่
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
นิ้ววัดเหรอ
มันก็แปลกเนาะ
ไอ้ดอกไม้ตะวันเป๋นอย่างนั้นนะ
แล้วก็ผมก็ตึงว่าเป๋นเก๊าฟูนะ เพราะมันเป๋นดอก
แปลกอะ พอดอกมันนะครับ สุดต้น
เออ บนนู่นเนาะ เคยหันบ่ ปี้เคยหันบ่ ก็ผมก็ก่ำลังเกิดใหญ่มาก่ำลังหันเนี่ย
เนาะ ส่วนมากมันจะออกอีก
ก็คุณเดียวครับ
มันก็ออกจากแง่งจากก้าน มันก็ออกจากหั้นน่ะ
ครับ
มันก็
อ๋อ ก้านมันแตกๆ ไอ้สัก
นี่ห้อยบลูระยงระยัง
เนี่ย ก้านมันเปลี่ยนเหรอ สักคอ ก็ออกได้สัก น่าจะเดือนป๋ายแล้วครับ แต่เขาก็กว่ามันหล่นเนี่ย แต่มันก็บ่หล่นนะ มันใหญ่ติ๊กๆ ครับ
มันปูนี่จะบ่มีลูกนะ มีกระดอก
เพราะว่าตี้ศาลานี่ส่งผมกำก่อนมันก็เป๋นปูเนาะ ก็ฟันขว้างไปละ
ครับ
อันนี้มันจะกำก่อนจะฟันเหมือนกันนะครับ
โอ้ ไปฟันมันได้จะเนี่ย
แล้วผมหันมันคุ้มอีกก็เลยว่าอันเอาไว้ห่มนี่นะ
ก็แปลกดิ
บ่เกยยังเกยครับ เนี่ยกำลังมาหันเนี่ย
ก่ำลังมาหันนี่ครับ
มันแปลกเนาะ กู้เตื้อนี่มันต้องออกเพ่เนาะ ออกควันนี่เนาะ
ครับ
ควันบ่เตียดยาวหมอเอี้ย สักสองข้อนิ้วก็นี่เนาะ โอ้ย เป๋นเม็ด
แปลกนะครับ